Ford Everest นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะได้ไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ เหลือแค่บริเวณตรงนี้ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 7 พิน ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าปากติดหมดนะครับ ชุดยึดคัสซีซ่อนอยู่ข้างใต้ตัวรถนะครับ เนี่ยฮะมีตามเกลียวด้านล่างนะครับ กัน wall mount คอนมีสปริงกันคายนะครับ กันหัวบอลหลุด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม